เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครึ่งปีแรกของ 2024 เราได้รองเท้าอะไรเข้าบ้านมาบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า ดนตรีรองเท้าบาสเกตบอล Welcome to my space ผมกวี สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปแรกเนาะที่ผมลงอย่างอื่นในช่องนอกจากเพลง ก็ช่วงที่ผ่านๆมารู้สึกว่าผมมาโฟกัสไปกับงานประจำค่อนข้างเยอะมาก หมายถึงว่า spend time ไปกับการโฟกัสงานประจำค่อนข้างเยอะ ก็เลยไม่ได้มีเวลาเขียนเพลงเลย ก็คิดๆอยู่เหมือนกันว่าจะกลับมาเริ่มฝึกทำเพลงต่อแล้ว ก็มันเป็นสิ่งที่ผมชอบเนาะ ก็ว่าจะมาฝึกทำต่อ แต่ที่มาที่ไปจริงๆของคลิปนี้เลยก็คือปี 2024 เป็นปีแรกที่ผมซื้อรองเท้าเข้าบ้านอะทุกเดือนเลย เดือนละประมาณคู่หนึ่ง ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตมาก่อน อันนี้ไม่ได้อวดนะ แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้ทำตามด้วย เพราะว่าสำหรับพนักงานประจำคนหนึ่งอะการซื้อรองเท้าเข้าบ้านทุกเดือนอะเดือนละคู่อะมันไม่ได้ใช้เงินน้อยเลย ก็มันก็ใช้เงินเยอะอยู่ ซึ่งไม่แนะนำให้ทำตาม <laughs> จริงๆแล้วถ้าไม่ได้ชอบจริงๆนะแต่ว่าพอผมอะเสพสื่อเกี่ยวกับรองเท้าทุกวันอะเสพทุกวันทุกวันทุกวันเข้าไปอะมันก็รู้สึกว่าอยากได้เข้ามาแบบเก็บไว้อะไรแบบนี้คือบางคู่มันสวยจริงๆแค่แบบแค่มองมันก็ชื่นใจแล้วอะไรเงี้ยก็เลยซื้อเข้ามาที่บ้านเนาะแล้วก็ใส่ด้วย ก็เลยเฮ้ย 2024 เนี่ยได้รองเท้าอะไรเข้าบ้านมาบ้างเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวมาเริ่มกันที่คู่แรกอย่างเจ้าตัว Reebok Nanoflex 2 กันเลยดีกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะชื่อนี้ คู่นี้เนี่ยผมไม่ได้เสพสื่ออะไรเลยแต่ว่าผมตัดสินใจซื้อเพราะว่าผมจำเป็นต้องใช้รองเท้าณตอนนั้นเนาะเรื่องราวมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็คือตอนแรกอะผมใส่ Air Force One ช่วงประมาณต้นปีที่แล้วเนาะผม ใส่จนพังแล้วแล้วก็ผมก็เปลี่ยนมาใส่ LeBron Witness 3 LeBron Witness 3 ผมก็เริ่มไปแล้วผมก็เลยตัดสินใจซื้อรองเท้ามาใช้งานคู่ใหม่ก็คือตัวของNike Flyby Mid 3 ก็เป็นรองเท้าบาสเหมือนกันแล้วก็พื้นนุ่มด้วย แต่ทีนี้โชคร้ายใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนรองเท้าเนี่ยเข้าหน้าฝนพอดีแล้วก็ประมาณหน้าฝนตอนปลายแล้วเนาะทีนี้น้ำมันท่วมบริเวณแถวๆออฟฟิศผมก็ต้องเดินลุยน้ำเข้าไปที่ออฟฟิศผมไม่รู้จะทำยังไงไม่กล้าถอดรองเท้ากลัวแบบเหยียบหินหรือเหยียบอะไรเงี้ยก็เลยใส่คู่นั้นน่ะเดินลุยน้ำเข้าออฟฟิศไปเลยกลายเป็นว่าคู่นั้นแม่งเหม็นเว้ยคือตากแดดยังไงมันก็ไม่หายเหม็นซักยังไงมันก็ไม่หายเหม็นเลยตัดสินใจว่าเฮ้ยต้องได้รองเท้าคู่ใหม่แล้ว ผมก็เลยไปได้ตัว Nanoflex 2 เนี้ยมาใส่ใช้งานแทนจริงๆผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะใส่สบายเท่ากับพวก 990 หรือ Vomero นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่รองเท้าใส่เดินคู่เนี้ยมันเป็นรองเท้า training เป็นรองเท้ายก weight ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเป็นรองเท้าสำหรับออกกำลังกายในฟิตเนสเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้สำหรับการเดินแบบเป็นหมื่นๆก้าวอยู่แล้วแต่ถามว่าการใส่ไปทำงานในแบบ daily use หรือใส่ไปแบบใส่ไป เดินนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลยสำหรับคู่นี้แล้วก็ถ้าดูจากสภาพการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะที่ผมใช้เนี่ยก็คือผมใช้ไปเยอะมากเนาะก็จะเห็นได้ว่ารอยดงรอยดำเนี่ยมาเต็มเลยแล้วก็โฟมเริ่มมีรอยย่นรอยยู่แล้วนะครับก็แสดงให้เห็นถึงการใช้งานจริงคู่นี้ผมใส่บ่อยมากเพราะว่าตั้งใจจะซื้อมาใส่ใช้งานให้มันพังอยู่แล้วนะครับ detail เป็นไงบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังด้วยความที่หน้าผ้าเนี่ยมันเป็น mesh หรือว่าเป็นผ้าตาข่ายเนาะมันทำให้เวลาเราใส่เท้าเข้าไปอ่ะผมจะกระดุกดิกดุกดิกดุกดิกเท้าแค่ไหนเนี่ยก็ดุกดิกดุกดิกได้มันค่อนข้าง flex ค่อนข้างแบบว่าใส่สบายเลยแล้วก็การระบายอากาศเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยพอผมใส่ไปทั้งวันเนี่ย มีเหงื่อออกบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีกลิ่นอับอะไรนะเพราะว่าเขาระบายอากาศค่อนข้างดีตัวชั้น midsole ตัว midsole ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็น EVA เป็น Phylon อะไรประมาณแบบนั้นเนาะซึ่งก็นุ่มนุ่มค่อนข้างโอเคก็ถือว่าไม่ได้แย่สำหรับรองเท้าเอามาใช้ใน daily use เนาะแล้วก็ตัว outsole เนี่ยมันเป็นตัวของยางซึ่งคุณสมบัติของยางก็คือมันกันลื่นอยู่แล้วแล้ว2คือมันมีความทนพอเวลาเราใส่เดินด้วยพื้นยางแบบเต็มๆแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะทนแปลว่าเราใส่เดินทุกๆวันเนี่ยก็น่าจะเอาอยู่นะอย่างน้อยที่สุดก็น่าจะมีปี1ถึง2ปีอะที่รองเท้าคู่นี้จะพังก็น่าจะเป็นคู่ที่ผมใช้งานยาวๆเลยจนกว่ามันจะพังเนาะแล้วก็แบบที่บอกไปเนาะถ้าเกิดว่าคาดหวังให้ตัว midsole มันเด้งเหมือนกับรองเท้าที่ base on รองเท้าวิ่งมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าถ้ามองหารองเท้า daily use ที่แบบทนใส่ได้นานผมว่าคู่นี้ตอบโจทย์เลยแต่ว่าปัจจุบันน่ะถ้าเกิดมองหาตัว Nano Flex 2 แบบที่ผมใส่มันอาจจะไม่มีแล้วปัจจุบันของ Reebok มันน่าจะเป็น Nano X4 ก็ลองไปหาดูได้ผมไม่ใช่แฟนคลับ Reebok เท่าไหร่ก็เลยจะไม่ได้รู้ขนาดนั้นว่าปัจจุบันถ้าจะเล่น Reebok เนี่ยเขา ซื้อเป็นรุ่นไหนกันแต่ก็ลองไปตามดูครับ คู่ต่อมาภูมิใจนำเสนอมากๆนั่นก็คือตัวนี้ Puma Hoops X Cheetos Scoot Zero รองเท้าคู่แรกที่แถมมากับขนมหยอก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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้แถมมาจากขนมเนาะ คือรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งโดนเส้นตั้งแต่ตอนที่เขานำเสนอแล้วคือตอนนำเสนอ product ออกมาเป็นธีมชีโต๊สนี่คือผมรู้สึกว่าเฮ้ยเท่ว่ะอยากได้ก็คือรู้สึกเลยว่าตั้งแต่ถ่ายรูปมาคืออยากได้แล้ว เท่านั้นไม่พอแม่งนั่นเป็นโมเดลที่เอาสารตั้งต้นนะมาจากรองเท้า signature shoe คู่แรกของน้องสกูตเฮนเดอร์สันซึ่งก็คือนักบาสของทีม Portland Trail Blazers เล่นน่าจะตำแหน่ง Point Guard Shooting Guard นะผมไม่แน่ใจถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าจริงๆผมไม่ใช่ทั้งแฟนน้อง และก็ไม่ใช่ทั้งแฟน Portland เนาะแต่ว่า พอมาเห็น detail ที่รองเท้าคู่นี้นำเสนอ แล้วก็สิ่งที่อยู่ในกล่องเนี่ย โอ้ผมรู้สึกเลยว่าต้องได้รองเท้าคู่นี้มาเดี๋ยวให้ดูว่าในกล่องมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือตัวกล่องเนี่ยก็คือจะได้เป็นกล่องพิเศษเนาะเขียนว่า Cheetos Scoot เลย ก็คือโหสวยมาก แค่กล่องก็สวยแล้ว คือเขาทำมาเป็นธีมให้feeling แบบว่าเฮ้ย retro retro หน่อยเหมือนแกะถุงขนม เป็นสีแบบออกเหมือนสีถุงขนมหน่อยอะไรประมาณแบบนั้น เปิดเข้ามาเนี่ยจะเจอถุงข้างใน ถุงข้างในอันนี้มีไว้ทำอะไร อันนี้มีไว้ใส่รองเท้าพกไปสนามบาสสมมติถ้าเราอยากเท่ๆเนาะไม่อยากใส่ถุงที่เป็นผ้าอะไรเงี้ย เราก็ใส่ถุงนี้เดินถือถุงชีโต๊สเข้าไปแกะถุงขนมหยิบรองเท้าบาสออกมาเล่น เท่มาก แล้วก็ถุงออกแบบมาให้เหมือน feeling แบบถุงขนมชีโต๊สจริงๆอะอะไรประมาณแบบนั้น ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเท่มากมันใส่ใจมากๆ แล้ว อยากเก็บอยากมี ก็เลยตัดสินใจซื้อรองเท้าคู่นี้มา เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรองเท้ากันเลยดีกว่า พูดมาตั้งนานสรุปตัดสินใจซื้อเพียงแค่กล่องข้างนอกกับของที่แถมมาหยอกหยอกหยอกคือรองเท้ามันดีจริง คือผมได้คู่นี้มาจาก Foot Locker เนาะผมก็ได้ลองใส่ได้ลองโดดเหย่งๆและก็รู้สึกว่ามัน absorb แรงในการกระโดดของผมได้ดี ผม เริ่มมีน้ำหนักตัวเยอะขึ้นเนาะก็รู้สึกว่าคู่นี้ไม่ได้เป็นปัญหามากขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดู detail แต่ละจุดกันเลยดีกว่าว่าคู่นี้ให้อะไรมาบ้าง detail ของรองเท้าคู่นี้เริ่มที่พื้นกันเลยดีกว่า ตัวพื้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอันนี้มันผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะแต่ว่าเขาบอกว่า inspiration ของการออกแบบพื้นเนี่ยมันคือเหมือนกรามเหมือนฟันของปลาฉลามเนาะมันก็จะมีความแบบเป็นสามเหลี่ยมเป็นเหมือนฟันอะไรประมาณแบบนั้นเนาะใช้2สีตัดกันก็คือสีแดงกับสีส้ม อันนี้มันผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วไม่ค่อยอยากโชว์เท่าไหร่ แต่ว่าอธิบายเพิ่มเติมตัวพื้นเนี่ยมันทำมาจากยาง ก็คือถ้าใส่เล่นพื้นปูนเนี่ยคิดว่าคู่นี้เนี่ยโอเคแน่นอน ส่วนตัวพื้น midsole เนี่ยทำมาจาก Pro Foam ของ Puma ซึ่งเข้าใจว่าสารตั้งต้นของวัสดุน่าจะเป็น EVA เนาะก็จะมีความหนึบๆมีความแบบว่าabsorb แรงได้ดี แต่ถามว่ามันเด้งมากขนาดนั้นไหม ผมก็คิดว่ามันไม่ได้เด้งมากขนาดนั้นเนาะถ้าเกิดเราเทียบกับพวก TPU หรือว่าเทียบกับตัวของ PBAC อะไรประมาณแบบนั้นเนาะมันก็ไม่ได้เด้งขนาดนั้น แต่ว่าคือมันก็โอเคสำหรับรองเท้าบาสเนาะเพราะว่าผมเข้าใจว่ารองเท้าบาสถ้าเด้งเกินไปมันจะไม่ดีเนาะก็ประมาณนี้กำลังดี เพราะว่าผมรู้สึกว่ารองเท้าบาสหลายๆคู่ที่ผมมีก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ข้อล็อกดีไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการเล่น แต่ก็อย่างที่ผมบอกผมใส่คู่นี้เล่นไปน่าจะได้แค่ประมาณ 2 ครั้งเองที่เหลือใส่เดินใส่แต่งตัว แล้วก็ สิ่งที่อยากจะให้ดูข้างในแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเห็นไหมเนาะก็คือข้างในเนี่ยเขาจะเป็น sock พิเศษของ Puma ก็เขียนว่าชีโต๊ดพูม่าเลยข้างในตรงนี้เนาะก็อันนี้ผมชอบมาก แล้วก็คู่นี้ก็กลายเป็น daily use ของผมเลยก็คือทุกอาทิตย์ที่ผมใส่คู่นี้เรียกได้ว่าคู่นี้น่าจะใส่เยอะกว่าตัว Nano Flex อีก ถ้าเกิดว่าใครสนใจคู่นี้ลองไปดูที่ Foot Locker ได้ Foot Locker น่าจะยังมีอยู่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะล่าสุดที่ผมไปเดินมาเนี่ยก็น่าจะยังมีอยู่ ลองไปหาตามๆกันดู ก็แนะนำคู่นี้ใส่ดีจริง คู่ต่อมา Puma Palermo แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าสีที่ผมมีเนี่ยเขาเรียกว่าสีอะไร เดี๋ยวหยิบให้ดู ก็คือสีที่ผมมีเนี่ยมันจะเป็นสีออกเขียวๆตัดสีชมพูเนาะซึ่งก็สวยดี ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสีอะไรจริงๆ แต่ว่าถามว่าทำไมถึงจัดคู่นี้มาเนาะคู่นี้เนี่ยพูม่าเริ่มโปรโมทในช่วงที่แซมบ้ากระแสแซมบ้ากำลังแบบโหลืมล่ำลืมล่ำทุกคนต้องแบบแซมบ้าแต่งตัว match ง่ายนะแซมบ้านู่นนี่นั่นแซมบ้าทุกคน everybody แซมบ้าผมแบบ โอเค ลองแซมบ้าผมก็ไปลองแซมบ้านะอันนี้เล่าให้ฟังผมก็ไปลองแซมบ้ามาแต่ว่าผมมาเป็นคนที่หน้าเท้ากว้างแล้วพอผมใส่แซมบ้าผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ใส่สบายแบบขนาดนั้นแล้วมันไม่สวยอะพอมันอยู่กับเท้าผมแล้วมันแบบแอบไม่เข้าข้ออะไรแบบเนี้ยมัน แอบรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับผมผมก็เลยไม่ได้เอาแซมบ้าทีนี้ก็เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งพูม่าเริ่มโปรโมทพาเลโมหนักมากแล้วก็คนรู้จักผมเนี่ยก็คือซื้อพาเลโมมาแล้วก็มาบอกผมว่ามันใส่สบายกว่าตัวของแซมบ้านะให้ผมไปลองดูตอนนั้นผมก็ไม่ได้อะไรผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากขนาดนั้นเพราะรู้อยู่แล้วว่าแซมบ้าสำหรับผมนี่คือใส่ไม่สบายแล้วพาเลโมมันทรงคล้ายๆกันก็น่าจะใส่ไม่สบายเหมือนกันผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแต่ทีเนี้ยอยู่ดีๆพาเลโมเขาก็พูม่าเนี่ยเขาก็จัดงานอีเวนต์พาเลโม ขึ้นที่เซนเวิลด์ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่องานว่าอะไรนะ อาจจะเรียกว่า Palermo Day หรืออะไรประมาณแบบนั้นเนาะไม่แน่ใจ ผมก็ไม่ได้สนใจงานเหมือนกัน ทีนี้ผ่านไปวันหนึ่งผมมาเห็นในตัวช่องทางสื่อสารของพูม่าเนี่ยแหละจำไม่ได้ว่าช่องทางไหนเนาะเขาบอกว่าเอ้ยในงานเนี่ยมีให้ custom รองเท้าด้วย ผมก็เริ่มเฮ้ยตอนนั้นอยาก custom รองเท้าพอดี ก็เลยว่าจะลองไปดู พอเข้าไปดูที่งานเนี่ยก็คือมี Palermo หลายสีมาก คือตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่า Palermo มีสีอะไรบ้างเนาะ แต่ว่าก็คือมีสีที่แบบอยากได้แล้ว คือผมชอบสีชมพูเนาะ ผมก็อยากได้สีที่มันออกชมพู แต่เขาบอกว่าตัวนั้นน่ะมันเป็นตัวพิเศษมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ แล้วก็คือมันหมดไปแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ตัวนั้นกลับมา ก็เหลือแค่สีที่ผมรู้สึกว่าเข้าตาก็คือสีนี้ ทีนี้ ผมก็เลยเอาเลย ก็เลยตัดสินใจเอาเลยตอนนั้น พอซื้อขึ้นมาปุ๊บเขาบอกว่าให้ขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไป custom รองเท้า ผมก็ขึ้นไป custom รองเท้าปุ๊บนั่งเลือก pattern อยู่ ก็มองว่าเออจริงๆรองเท้าคู่นี้มันก็สวยอยู่แล้วอะ่ะ ก็เลยไม่คิดว่าควรจะต้องทำอะไรกับมันเพิ่มอีก ก็เลยตัดสินใจว่าเออลอง give concept ให้มันประมาณว่า fake smile เดี๋ยวผมลองให้ดู detail เนาะ ก็คือถ้าเปิดด้านข้างของรองเท้าที่เขาทำมาเป็นแบบเขียนว่า Puma Palermo ของผมอะ่ะ มันก็จะเขียนว่า smile ข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งเขียนว่า fake เป็นคอนเซ็ปต์ fake smile แล้วก็จะมีรอยยิ้มที่แบบว่าเออมันไม่ใช่รอยยิ้มที่ดูสมบูรณ์อะไรประมาณแบบนั้นเนาะผมให้คอนเซ็ปต์มันประมาณแบบนั้น ผมรู้สึกว่ามันทำให้รองเท้าดูมี character มากขึ้น แล้วก็ผมไม่อยากจะไปยุ่งวุ่นวายกับ pattern มาก ก็เลยใช้เป็นตัวปากกาสีดำให้ทางพี่ที่ทีมงานครับเขาจัดการเขียนให้เพราะผมก็ไม่มั่นใจมือตัวเองเหมือนกัน ก็เลยออกมาเป็นรองเท้า Puma Palermo Fake Smile คู่แรกของผมเอง ทีนี้พูดถึงเรื่องของการสวมใส่ก่อน คือจริงๆอะรองเท้าคู่นี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการสวมใส่เลยนะ คือจริงๆมันใส่ค่อนข้างสบายเลย แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ใส่มัน เพราะว่าเหตุผลก็คือมันเป็นหนังกลับ พอมันเป็นหนังกลับเนี่ยมันเลอะค่อนข้างง่าย แล้วผม แอบรู้สึกว่ามันดูแลยากไปนิดนึงสำหรับผม ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใส่มันเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะ เก็บเอาไว้ดู เก็บเอาไว้ชม แค่มีก็รู้สึกชื่นใจแล้วประมาณแบบนั้น ก็เป็นรองเท้าคอนเซ็ปต์ของผมด้วย Fake Smile แล้วก็แอบเล่านิดนึงว่าคู่นี้ตอนที่ได้มาผมบอกแฟนว่าได้มาฟรีเขาจับฉลากได้จากงาน เกือบโดนซัดแล้วผมบอกเลย อย่าไปหาทำนะ อย่าไปหาบอกแฟนหรือว่าบอกแม่หรือว่าบอกพ่ออย่างนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมีโอกาสโดนซัดได้ อย่าทำตามผม <laughs> แล้วในงานได้อะไรมาอีก ในงานพูม่าวันนั้นเนี่ย พอผมซื้อรองเท้าเสร็จเนี่ยเขาแถมเป็นตัวผ้าพันคอตัวนี้ไม่รู้จะหยิบให้ดูยังไงเนาะ ก็มันจะเป็นผ้าพันคอที่เขียนว่า Puma Palermo เลยนะครับ ก็ค่อนข้างน่ารักนะ ที่เขาแถมมาก็ผมก็เอาไว้เก็บไว้ตกแต่งห้องเพราะคงไม่มีโอกาสได้ใส่หรอกสำหรับผ้าพันคอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาแถมมาในงานเนี่ยก็จะเป็นตัวการ์ดศิลปินที่น่าจะเป็นวงชื่อว่า IVE นะผมไม่แน่ใจเป็นวงเกาหลีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้แกะ ถ้าใครอยากได้เนี่ยลองคอมเมนต์มา แล้วเดี๋ยวเราอาจจะลองหากิจกรรมเล่นกัน ผมให้อันนี้ไปเลยเพราะว่าอยู่กับผมก็คง ผมคงไม่ได้ทำอะไรกับมันนะเนาะคู่ต่อมารองเท้าแตะหนัง Very Hurt บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ผมตัดสินใจซื้อโดยใช้เวลาคิดน้อยมากๆ ก็คือวันนั้นนะผมนั่งดูรายการเกี่ยวกับรองเท้าอยู่ ก็คือเขาก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องรองเท้าเนี่ยแหละ แล้วก็พิธีกรเนี่ยพูดถึงตัวรองเท้า Very Hurt เนาะว่าเป็นแบรนด์คนไทยเจ้าของเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานหนังหรืออะไรประมาณแบบนี้เนาะแล้วก็ทำรองเท้าแตะแบบนี้ขึ้นมา โดย looking เนี่ยมันก็จะแอบเหมือนตัวรองเท้าแตะ Birken Boston นั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะมีdetail ความเป็น Very Hurt อยู่ในนั้น ตอนที่ผมเข้าไปส่องใน IG เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออมันสวย แล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แรงมาก แล้วส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบ support แบรนด์คนไทยอยู่แล้ว ก็คือถ้าเรา support เขาในช่วงแรกมันก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นของแจ๋วๆจากแบรนด์เขาออกมาเรื่อยๆเนาะ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อรองเท้าคู่นี้ทันทีเลย โดยตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นอะไร หมายถึงว่าในแบรนด์ Very Hurt เองเนาะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าแบรนด์อื่นๆนะมีสีนี้ให้ผมไหม แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบสีชมพูมาก แล้วก็ณวันนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์ Very Hurt มีรองเท้าแตะหนังสีชมพูผมจัดเลย โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็กดสั่งเลยเนาะใน Shopee วันนั้นมีโค้ดด้วย แล้วก็ตัว detail เนี่ยมันจะมีความน่ารักอยู่นั่นก็คือตัวของ buckle ที่ให้มา แล้วก็ตัวของโลโก้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ที่น่าจะทำมาจากอลูมิเนียม ตัวพื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้ cork เนาะแต่ว่าเขาบุอะไรบางอย่างมาให้ซึ่งทำให้พื้นอ่ะมันนุ่มมากๆ ซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดตัว upper เองเนี่ยก็น่าจะเป็นหนังกลับแท้ด้วยซึ่งนุ่มมากๆ เป็นหนังกลับที่นุ่มมากๆเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยราคาไม่ถึง 2,000 เลย ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากได้รองเท้าทรงนี้อยู่ลองไปตามกันได้ที่แบรนด์ Very Hurt ข้อเสีย 2 อย่างของรองเท้าคู่นี้เลยก็คือ พอมันเป็นหนังกลับแบบที่ผมบอกเนาะส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแอบดูแลยากไปนิดนึง แล้วก็ข้อที่ 2 คือพอผมเลือกเป็นสีนี้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาผมเดินไปเตะขอบฟุตบาทแล้วอะมันมีโอกาสเลอะ แล้วผมกลัวมันเลอะมากๆ ผมก็เลยนานๆใส่ที แต่ว่าก็เป็นรองเท้าแตะที่ผมชอบมากๆ ถ้าใครอยากได้รองเท้าแตะทรงนี้อยู่ก็ลองไปดูได้นะใน Shopee หรือว่าใน IG ซึ่งเท่าที่ผมเห็นเนี่ยตอนนี้แบรนด์กำลังขยับขยายทำสินค้าอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมอยู่ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไปสนับสนุนแบรนด์คนไทยแบรนด์นี้ดู Very Hurt ลองไปดูได้ครับทุกคน คู่ต่อมาก็คือ Jordan Stadium 90 เล่าให้ฟังก่อนว่าคู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาออกแบบโดยการได้ inspiration มาจาก AJ1 กับ AJ5 ก็คือเป็นโมเดล Air Jordan 1 กับ Air Jordan 5 เนี่ยมารวมกันลงมาในคู่นี้เนาะก็โดยรวมของดีไซน์ก็จะออกมาหน้าตาประมาณแบบนี้ก็คือผลรวมระหว่าง AJ1 กับ AJ5 โดยที่คอนเซปต์ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้เป็นจอแดนที่สามารถใส่เดินได้อย่างสบาย คือถ้าเราใส่จอแดนเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าหลาย ๆ คู่เนี่ยจอแดนไม่ได้ใส่เดินสบายขนาดนั้น แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ใช่ เพราะว่ารุ่นนี้มาในคอนเซปต์ที่แตกต่าง คือเขาอยากจะให้มันใส่เดินสบายจริง ๆ โดยสิ่งที่เขาทำกับรุ่นนี้เพื่อทำให้มันเป็นรองเท้าจอแดนที่ใส่เดินสบายนั่นก็คือ เขามีการใช้วัสดุที่มันเบา นี่คือข้อที่1 upper เนี่ยทำมาจากหนังผสมกับตัวของผ้าทอที่จะมีความเบาแล้วก็ระบายอากาศได้ดี ส่วนต่อมาคือส่วนของ midsole midsole เนี่ยเขาทำมาให้มันนุ่มมากๆ ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับรุ่นนี้เลย เพราะว่าในช่วงที่เขาโปรโมทเนี่ยมันไม่ hype เลยในกลุ่มคนที่เล่นจอแดนเองก็ไม่ได้พูดถึงรองเท้าคู่นี้เลย ผมก็เลยไม่ค่อยจะได้เห็นมันผ่าน feed เท่าไหร่ เห็นอย่างเก่งก็แค่ประมาณครั้งถึง 2 ครั้งเอง แต่ทีนี้เนี่ยอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้ ผมเดินเข้าไปใน Foot Locker ผมเจอรองเท้าคู่นี้จัดโปรโมชั่นอยู่ ผมก็ลองเดินไปใส่ๆเล่นๆดู พอใส่ไปใส่มา เฮ้ย มันสบายว่ะ แล้วสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวแบบผม พอผมใส่รองเท้าคู่นี้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ใส่เดินทั้งวันได้ไม่ได้เจ็บอะไรเลย ก็รู้สึกว่าเป็นรองเท้า everyday use ได้หนึ่งคู่ ก็เลยเลือกตัดสินใจซื้อรองเท้าคู่นี้มาทั้งโปรที่คุ้มแล้วก็ looking ที่ดูดี แล้วก็รวมถึงพื้นที่ใส่สบาย ก็เลยได้ออกมาเป็น Jordan Stadium 90 คู่นี้รับกลับบ้านมาเรียบร้อย คู่สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดของเรานั่นก็คือ Saucony Grid NXT หรือน่าจะอ่านว่า Next นะผมไม่แน่ใจ คือคู่นี้เนี่ยอยากเล่าให้ฟังก่อนว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีรองเท้าที่อยู่ในหัวผมเยอะมากว่าผมจะซื้อคู่ไหนดี ไม่ว่าจะเป็น Wave Rider 10 หรือว่าตัว Kayano หรือว่าตัว Vans Ultra Range หรือว่าตัว Vans New School คือ 4-5 คู่นี้อยู่ในหัวผมเยอะมาก แต่มันโชคดีว่ามันมีรองเท้าคู่หนึ่งอยู่ในหัวผมมานานมากนั่นก็คือตัว Balenciaga รองเท้าที่มันใหญ่ๆ คือผมเคยเห็นคนใส่แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเท่มาก คือรองเท้ามันดูใหญ่แล้วมันดูแปลกแต่มันดูเท่ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคู่นั้นนะมันอยู่ตราตรึงอยู่ในใจผมนานมาก ซึ่งผมอะอยากได้แต่คือโอเคมันก็แพงเนาะ Balenciaga ผมก็เลยไม่ได้ซื้อเคราะห์ซ้ำกรรมซัดก็คืออยู่ดีๆเนี่ย influ หลายๆท่านที่ผมติดตามอยู่เนี่ยเขาก็ลงรองเท้าคู่นี้พอดีตัว Saucony Grid NXT เนี่ย แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน remind ผมถึงความเป็นรองเท้าใหญ่ๆอ่ะผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่าเออมันใหญ่แล้วมันดูเท่ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันแอบให้ความรู้สึกเหมือนกับ Balenciaga คู่นั้นแต่โอเคมันคงไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าความรู้สึกของผมมันเป็นแบบนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าเออเอาคู่นี้เลยผมก็ไปลองเลยหลังจากที่ผมเห็นคอนเทนต์นั้นผมก็เข้าไปลองที่หน้าช็อป Saucony เนาะก็ลองอยู่นิดๆหน่อยๆแล้วก็เดินอยู่ประมาณ 2-3 ทีแล้วก็เดินวนไป Foot Locker พอเป็นพิธีและสุดท้ายเดินกลับมาที่ Saucony แล้วบอกว่าเอาคู่นี้ครับผมซึ่งบอกเลยว่า on feet คู่นี้นี่คือเท่มากๆแล้วก็ผมชอบมากๆตอนที่ผมใส่เองหรือแม้กระทั่งเห็นคนอื่นใส่ก็ตามโดยรองเท้าคู่นี้เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อให้ความรู้สึกเหมือนกับเราอยู่ในยุคช่วง 2000 ปลายๆโดยหน้าผ้าที่จะทำมาจาก mesh แล้วก็ผสมกับสีที่มันออก metallic metallic หน่อยก็ออกมาเป็น looking ที่ผมรู้สึกว่าเออสวยมากๆแล้วก็ตัว midsole เองเนี่ยก็ให้โฟมมาแบบก้อนบึ้มๆกดไปแล้วแบบหนึบๆเลยซึ่งก็คือเรียกได้ว่าถ้าใส่เดินในชีวิตประจำวันเนี่ยต้องใส่สบายแน่นอนเพราะว่าให้โฟมมาแบบก้อนบึ้มๆขนาดนี้แล้วก็ตัวเอาโซของเขาเนี่ยก็ทำมาจากยางซึ่งด้วยความเป็นยางแบบที่ผมบอกไปแล้วมันก็จะมีความทนมากกว่าวัสดุอื่นๆซึ่งหมายความว่าถ้าเราใส่เดินทุกๆวันเนี่ยก็คงจะไม่ได้สึกในเร็ววันแน่นอนแต่โชคร้ายของผมก็คือผมมารีบซื้อรองเท้าคู่นี้มากไปหน่อยก็เลยไม่ได้เช็คของก่อนก็เลยแอบเจอตำหนิเล็กๆน้อยๆแต่ตรงเนี้ยผมรับได้ไม่ได้ติดปัญหาอะไรก็คือเดี๋ยวใส่ไปมันก็คงมีสึกแล้วก็ส่วนตรงนี้มันก็ไม่ได้มีใครมามองอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรสำหรับตัว Saucony Grid NXT ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าถูกใจมากๆแล้วถ้าใครถูกใจแบบผมตอนนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะก็จะมีที่ Carnival มีแล้วก็มีที่ Revlon มีแล้วก็ไปดูที่ช็อป Saucony ได้ก็น่าจะมีรองเท้าตัวนี้อยู่ลองไปหาตามกันได้ครับคู่สุดท้ายจริงๆแล้วสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือนันย่าง <laughs> คือเล่าให้ฟังก่อนว่าผมมาไปงานคู่เราไม่เก่าเลยมา แล้วก็ไปร่วมเล่นกิจกรรมก็เลยได้นันยางคู่นี้มาฟรี ซึ่งแผนของผมก็คือผมจะ custom รองเท้าคู่นี้ มันเป็นไซส์ 38 เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาสวยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้คนที่รู้สึกว่ามันสวยแล้วก็อยากได้มัน ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดผมอาจจะมาทำคลิป custom รองเท้าคู่นี้ให้ดูด้วย เดี๋ยวรอดูกัน นันยาง <laughs> สุดท้ายจริงๆแล้วแหละ แต่อันนี้ไม่ใช่รองเท้านะ ก็คือว่า อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมสั่งลูกบาสที่ไม่ใช่จากแบรนด์ที่แบบปกติใช้กัน ก็คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมสั่งของจากแบรนด์ ANTA ซึ่งก็สั่งมาเป็นลูกบาสเนาะ อันเนี้ยเรียกได้ว่าประทับใจนะ ผมเรียกได้ว่าประทับใจแบรนด์ ANTA เลย ก็คือลูกบาสลูกนี้เนี่ยวัสดุเนี่ยจะเป็น PU ซึ่งสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันก็คุณภาพโอเคเลย ก็คือดีเลยประทับใจเลย แล้วก็ที่ผมประทับใจมากกว่า คือผมรู้สึกว่าdetail มันดี แล้วก็ดีไซน์มันสวย แล้วก็ที่สำคัญน่ะสำคัญจริงๆเลย คือราคามันไม่แรงเลยกับคุณภาพเท่านี้ ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ให้ทุกๆคนรู้กันว่า ถ้าอยากได้ลูกบาส ANTA เป็นหนึ่งตัวเลือกที่อยากจะให้ลองเปิดใจดู ผมเปิดใจให้ ANTA แล้วผมคิดว่าอาจจะมีซื้ออย่างอื่นของ ANTA ตามมาด้วยไม่ว่าจะเป็นรองเท้า Kyrie Irving หรืออะไรก็ตามเดี๋ยวรอดูก่อนในอนาคตนะครับถ้ามีตังค์เหลือยังไงก็ขอฝาก ANTA ไว้ด้วย ซึ่งก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับ Half Year Sneaker Haul ปี 2024 ไม่รู้ว่าเรียกว่า Sneaker Haul ได้ไหมนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากพูดคุยกันก็คอมเมนต์ไว้ที่คลิปนี้ได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับผม ใครที่รอเพลงใหม่ปล่อยอยู่ ก็รอต่อไปหยอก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 ช่วงนี้ก็กำลังกลับมาเริ่มเขียนอยู่ ก็เดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ